ยกมือขึ้นใครจะเข้าไปนอนแล้วยกมือขึ้นค่ะ ไหนใครจะเข้าไปนอนแล้วยกมือ ใครจะเข้าไปนอนแล้วยกมือ เย่นอนแล้วค่ะกำลังเอาจูจุบ กำลังเอาจูจุบ
เอ้า
เอา
เป็นหยัง
ไม่ใช่ของตัวเองที่ นั่น ไป เออเอาญาติกันละบัดเอาเอา เอามาไหมเอามาไหมตามาไหมเร็วๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าแย่งกันลูกอย่าแย่งกันเดี๋ยวเอาตาเอามาให้ใหม่เอาอันใหม่ไปนี้แล้วบัญญัติน้องญาติไปแล้วตาตาเอามาแม่
เอาไหนเอาไหนมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปไปเลือกเอามาเรียนไปเลือกเอาลูกไปจะเอาอันไหนนี่เลือกเอาเอาเลือกเอาเลือกเอาครับเลือกเอา โอ้ไป go go ไป go go ไปเดินเข้าไปนอน ไปมาลินเราไปไป ไปไปเดินลูกไป นี่อย่างนอกบาทนี่
มามามา go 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 go
go go go ลูก go go ไป go go ลูก go
go go go
เปิดไฟหน่อยตาเปิดไฟถนนหน่อยเปิดไฟถนนหน่อย go go ไป ไป walk walk โอ้ go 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 ระวังล้มระวังล้ม up up ลูก up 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 หุ่นหุ่นน้องเรา up แล้วลูกไป ไป up กับน้องแล้วลูกไป up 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 โอ้น้องเราขึ้นแล้ว โอ้ โอ้ขึ้นแล้วก็อยากปิดประตูซ่อมเถอะตัวนี้ โน ไปไปอีหลาขึ้นไปนอนลูกไปเอาขึ้นไปตาตา ไปลูกไปไปขึ้นลูกไป ไปขึ้นขึ้นขึ้น up up ลูก up เอาเอาไป up ตา up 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 ตา up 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 ไป up up อ้าว ฮะ สิว่ายายบ่ขึ้นเมื่อบ่สิว่า เดี๋ยวยายจะอันนี้นี่อย่าเล่นอย่าเล่นลูกอย่าเล่นนี่นี่อันนี้ของใครนี่ เอานอนลูกนอน เอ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  เอเอเอ เอเอ เอ มือไกวเปล แม่นี้จีเฮเพลงกล่อมแกมันเจ้านอนหมุนหัวสูงเนาะอีพอเอ้ย นอนลูกนอน ยายจะไปปิดไฟแล้วนะ นะ ยายจะปิดไฟแล้วนะคะอ้าวนอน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 ลูกนอน
ไปปิดเลยปิดเลยปิดเลย
ยายไปปิดไฟก่อนนะจ๊ะ bye bye good night good night good good night good night หลับฝันดีนะ นะ หลับฝันดีนะคะ bye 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 good night good night good night จ้า
เออนอนก่อนเออ